สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น oppo reno สอง เอฟ นะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีน อันนี้เช็คทัชสกรีนหน้าจอนะคะ อันนี้จะวาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ นี่นะคะสีจอ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีเดพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ นี่นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ แล้วก็ต่อไปสัมผัสนะคะ เจ็ดแปดเก้า หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะหน้าจอสัมผัสได้นะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ลองสัมผัส ช่องบน นี่นะคะ หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ สัมผัสได้นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็สัญญาณซิมขึ้นสี่ขีด สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นสี่ขีด แล้วก็บลูทูธเปิดใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ ปุ่มล็อก กดได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียง กดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ เพิ่มเสียงได้ ลดเสียงได้ ตัวเครื่องสั่นนะคะ แล้วก็ต่อไปสแกนหน้านะคะ นี่สแกนหน้าได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ อันนี้กล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็ค นะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็ค กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ ต่อไปแฟลชนะคะ อันนี้แฟลชใช้งานได้นะคะ แล้วก็อันนี้ฝาหลังลูกค้าแตะไปแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปบันทึกเสียงนะคะ นะคะ เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกเสียงใช้งานได้เช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ สวัสดีครับ For English, please press nine. สำนักงานประกันสังคมไม่มีนโยบายส่ง เอส เอ็ม เอส
ลำโพงบนเสียงออกเซ็นเซอร์ตอนโทรทำงานลำโพงล่าง
โปรดระวังมิจฉาชีพหลอกลวงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ประกันตน ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานประกันสังคม สำนักงานประกันสังคม กดหนึ่ง กรมการจัดหางาน กดสอง
ลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ